แล้วบาดนี้ข้อยผ่านมรสุมผ่านอิหยังมาได้ตั้งหลายแล้วแหม ขนาดคนประณามข้อยว่าข้อยฆ่าลูกเจ้าของข้อยก็ยังโดนมาแล้ว นับประสาอิหยังภาษาน้ำลายอันนี้ซื่อซื่อเจ้าอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลด อยากเปิดแชตเปิดหยังเปิดโลด อู้ ข้อยรำคาญแหมสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดสักที อันนี้โลด จักแม่นหยัง มันคานำหยังคือบ่เฮ็ด สิเปิดหยังก็เปิดโลด คันข้อยสิตายข้อยตายแต่โดนแล้ว อารุ ยายหนอม อืม เปิดโลดค่ะ เนาะพี่จิตติมา เปิดเลย ถ้า เอฟ ซี จะไขว้เขวแล้วเลิกรักสาวิตรีนะ ก็สิอยู่นำแต่คนที่เพิ่นฮักเฮานี่ล่ะ ผู้ใดผู้ใดฮักก็ข้อยก็สิอยู่นำผู้นั้นล่ะค่ะ ข้อยไปเกาะแข้งเกี่ยวแข้งเกี่ยวขาเพิ่นไว้บ่ได้ดอก เพิ่นสิฮักอยู่ซื่อๆเพิ่นก็ฮัก คันเพิ่นสิบ่ฮักนั่น เฮาดีส่ำใดเพิ่นก็บ่ฮักดอกค่ะ คันเพิ่นสิซังข้อยนั่นเพิ่นก็ซัง คันเพิ่นซังแล้วน่ะไปอ้อนวอนส่ำใดก็กลับมาก็บ่คือเก่าดอกค่ะ ข้อยบ่เอาอั่นคนที่ว่าข้อยต้องไปอ้อนวอนว่ามาฮักข้อยแหน่มาฮักข้อยแหน่ข้อยก็บ่เอาค่ะ เพราะว่ามันบ่ได้มีค่าต่อจิตใจค่ะ มันบ่คือคนที่เพิ่นย่างมากอดเฮาย่างมาฮักเฮาด้วยใจ สิบ่ข้อยบ่มักที่แบบว่าอั่นต้องไปอ้อนวอนว่ามาฮักข้อยแหน่ต้องมาฮักข้อยแหน่ ข้อยบ่มักแบบนั้น พี่ประสบการณ์หวัดดีค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ใดสิฮักข้อยก็เพิ่นก็ฮักเอง ผู้ใดบ่ฮักก็ช่างเพิ่นค่ะ ข้อยก็อยู่ของข้อยจั่งซี้ล่ะ อยากเปิดหยังก็เปิดโลด เพราะว่าข้อยอยู่ได้ค่ะ ข้อยอยู่ได้ตั้งแต่กี้ข้อยเกิดมาข้อยก็เป็นคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนากรีดยางซื่อซื่อนี่ล่ะค่ะบ่ได้มี เอฟ ซี ข้อยคือบ่ตาย คนเราคันบ่ลืมตีนบ่ลืมกำพืดนั่นอยู่ไสมันก็อยู่ได้ อยากเปิดอิหยังก็เปิดโลด แต่กี้หนูดำนาแหมยายหนอม ดำนากรีดยาง ขุดมันเฮ็ดสวนมันเฮ็ดอิหยังบ่ได้มี เอฟ ซี เดะแหม ก็บ่ตายค่ะ แต่ว่าบัดลูกเสียมาเนาะ มีคนฮักเรา มีคนอยู่กับเรา มันก็เฮ็ดให้ชีวิตเราดีขึ้น แต่ว่าตั้งแต่ว่ามีคนเข้ามาหาแล้วมีคนออกไปชีวิตเราแย่ลงบ่ จั่งใดจั่งใดตอนนี้ข้อยก็ดีกว่าตอนข้อยขุดมันหลายอยู่ ข้อยอยู่ได้อยู่ขายผ้ายอดลดน้อยลงแต่ว่าข้อยก็อยู่ได้อยู่แหม ข้อยก็อยู่กับผู้ที่เพิ่นฮักข้อยนี่ล่ะ เหลือสิบคนซาวคนก็ช่าง ข้อยก็อยู่ได้อยู่เดะล่ะ บ่ได้ไปขุดมันส่ำเก่าบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังส่ำเก่าข้อยก็อยู่ได้อยู่ เพราะฉะนั้นเจ้าสิเอิ้นข้อยหรือเจ้าสิด่าข้อยหรือสิหยังก็ช่างเฮ็ดโลดค่ะ เพราะว่าคันคนที่เพิ่นฮักเราแล้วจั่งใดเพิ่นก็ฮักดอก การด่าสู้เจ้าแล้ว ข้อยสิชนะหรือบ่ชนะมันบ่ได้เฮ็ดให้ชีวิตข้อยดีขึ้นดอกค่ะ ข้อยตอบโต้เจ้านะ ถ้าแม่นว่าข้อยเอาหลักฐานเอาแชตเอาหยังมาตอบโต้เจ้าเอาออกมาฟาดเจ้าแล้วข้อยเหนือกว่านี่ เงินเข้ากระเป๋าข้อยส่ำเก่าบ่ค่ะ มันก็คือเก่าหั้นล่ะ ข้อยต้องรวยกว่าเก่าบ่คันข้อยฟาดเจ้าแล้วข้อยชนะ คือเก่าค่ะ แต่ว่าคนสิมาเบิ่งว่าข้อยคือด่าเก่งแท้ <laughs> คนสิมาเบิ่งข้อยว่าอีนี่มันคือด่าเก่งแท้วะ เพิ่นให้เงินเราบ่ บ่ <laughs> ผู้ที่ให้เงินเราคือไผค่ะนี่ ผู้เพิ่นซื้อของนี่ค่ะข้อยได้เงินแหม ข้อยด่าสู้เจ้าข้อยข้อยตอบเจ้าข้อยฟาดเจ้าข้อยด่าเก่งกว่าเจ้านี่ข้อยมีหลักฐานข้อยเก่งกว่าเจ้าข้อยได้เงินบ่ บ่ค่ะ บ่ได้ดอก ได้อยู่สิบบาทซาวบาท YouTube มันให้แต่ว่ามันก็หัก รายได้ที่มั่นคงคืออันนี้ค่ะข้อยตะยอมอยู่กับผ้าอยู่กับหยังอยู่กับ เอฟ ซี นี่ล่ะค่ะ ผู้ใดซื้อของข้อยนั่นแหละเพิ่นให้เงินข้อยน่ะ ผู้ใดที่อยู่นำข้อยนี่ล่ะยามข้อยขึ้นไลฟ์ข้อยขายของเพิ่นมาหุ้มเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นมาให้กำลังใจเนี่ยข้อยอยู่ได้นำคนจั่งซี้ล่ะค่ะข้อยบ่ได้มีชีวิตอยู่ได้ญ้อนเจ้าเอิ้นเดะ สนิทหวัดดีค่ะ ชีวิตข้อยบ่แม่นอยู่ได้ญ้อนเจ้าเอิ้นข้อยเดะ บ่ได้อยู่ได้ญ้อนเจ้าหาข้าวมาให้ข้อยกินเดะ แต่ข้อยอยู่ได้ข้อยมีกำลังใจข้อยขึ้นไลฟ์ปุ๊บข้อยสิขายผ้านี่แหม ผ้าเด้อผ้าเด้อนี่ ขายผ้านี่ ผู้เพิ่นบ่ซื้อเพิ่นก็มาเบิ่งข้อย เอาเจ้ามีคือข้อยบ่ตั้งแต่ขึ้นไลฟ์จนลงไลฟ์แหมสิสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็ช่าง อยู่นำข้อยตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้ายเจ้ามีคือข้อยบ่ เจ้ามีคือข้อยบ่ คนที่ฮักเจ้าเบิ่งตั้งแต่เจ้าขึ้นไลฟ์จนจบ เจ้ามีคือข้อยบ่ อย่างน้อยๆนะเพิ่นบ่ซื้อของเพิ่นก็อยู่นำข้อยจนสามชั่วโมงข้อยงึดแหม เพราะว่าข้อยบ่เคยเบิ่งผู้ใดฮอดสามชั่วโมงเลย อีหลี พี่วนิดาพี่คิวสวัสดีค่ะทุกคน ข้อยบ่เคยเบิ่งผู้ใดไลฟ์จนสามชั่วโมงแหม ข้อยงึด เอฟ ซี ข้อยแหมเพิ่นเบิ่งข้อยนี่เพิ่นเบิ่งข้อยขายของ เมื่อก่อนไลฟ์ตั้งแต่หนึ่งทุ่มงึด เอฟ ซี ข้อยแหมเพิ่นเบิ่งข้อยนี่เพิ่นเบิ่งข้อยขายของ เมื่อก่อนไลฟ์ตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงสี่ทุ่ม เพิ่นเบิ่งได้จั่งใดเบิ่งตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้าย แต่ข้อยขับรถซื่อๆข้อยขับรถไปขอนแก่นแหมสามชั่วโมงแหม ตั้งแต่ขึ้นไลฟ์อยู่บ้านจนฮอดกัก เพิ่นอยู่นำข้อยจั่งใดข้อยละงึด แต่ข้อยยังเบิ่งเพิ่นบ่จบ เบิ่งเขาเจ้าบ่จบ เขาเจ้าไลฟ์สองชั่วโมงข้อยเบิ่งเขาเจ้าบ่จบ แต่ว่า เอฟ ซี ข้อย ตั้งแต่ข้อยขึ้นไลฟ์ข้อยเปิดเพลงซื่อๆขึ้นไลฟ์อยู่บ้านจนฮอดขอนแก่นสามชั่วโมงแหมข้อยงึดหลาย เนาะพี่ก้าง พี่ประสงค์ <laughs> พี่ไร่เคียงภู คันให้ข่อยด่าข่อยบ่สู้ดอกค่ะ ให้ด่าข่อยบ่สู้ดอกจั่งใดข่อยก็บ่สู้ค่ะข่อยสู้บ่ได้แน่นอนคำหยาบเว้าเป็นบ่เว้าเป็นอยู่ค่ะ แต่ว่าอั่นมาต่อประโยคให้มันเป็นเครือเป็นประโยคอิหยังยาวๆเป็นเรื่องเป็นราวได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงข่อยเว้าบ่เป็นข่อยข่อยเว้าบ่ได้ คันให้ข่อยด่าบักหน้าหมาจั่งซี้ข่อยเว้าได้อยู่ สุพิมพ์จะนับ เอฟ ซี ให้นับคนกดไลค์ให้อู้ยน่าฮักหลายขอบใจจ้าสุพิมพ์อย่าลืมเด้อเฮ็ดหน้าที่คันแม่นเจ้าตั้งใจเฮ็ดเวียกจั่งซี้เดี๋ยวข่อยสิให้เป็นประแจ <laughs> มาทุกไลฟ์เด้อสุพิมพ์เด้อ เด้อ คันเจ้าขยันจั่งซี้นั่น บ่เกินสามเดือนเจ้าได้ประแจข่อยแน่นอนตั้งใจเฮ็ดตั้งใจทำงาน เด้อนับคนกดไลค์ให้ข่อยแหน่ นี่ประแจข่อยตั้งหลายคนข่อยตั้งมาแต่ดนบ่มีผู้ใดเลยสิมีหัวคิดคือสุพิมพ์แหม ไม่มีใครมีความคิดเหมือนสุพิมพ์เลยเห็นไหมประแจแม่สานี่อยู่กันมาเป็นหลายปีเนี่ย ไม่มีใครที่แบบเออจริงจังเหมือนสุพิมพ์เลยดูสิ หมายถึงจะนับ เอฟ ซี ให้นับยอดไลค์ค่ะน่ารักค่ะนั่นแหละนับให้ก็ยังดี น่ารักน่ารักเอาเถอะถ้าสามเดือนแล้วยังยังทำงานแบบนี้ยังเข้มแข็งอยู่แบบนี้ยังมั่นคงอยู่แบบนี้นะสุพิมพ์ได้ประแจจากแจ๊แน่นอน นะอย่าลืมนับเด้อนับนับนับเอานับนับนับตอนนี้เท่าใดแล้วค่ะ สุพิมพ์ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ พี่อรรถพลสวัสดีค่ะ อย่าหายไปเหมือนวันนั้นอีกนะเรานี่ใจหายแวบหมดเลยนะนึกว่า แบตระเบิดอะ <laughs> วันนั้นคุยกันอยู่ดีๆเราอุตส่าห์ทักนะเราก็ทักเนี่ยสุพิมพ์หายแวบไป โอ้โห นึกว่าตุย <laughs> ใจหายหมด <laughs> ไปเห็นในช่องแม่ยานเมื่อวานก็ดีใจอุตส่าห์จอดรถพิมพ์เลยนะ <laughs> ต้องมานับทุกไลฟ์นะสุพิมพ์นะ ประแจของแม่สาจะได้ช่วยกันไปทำหน้าที่อื่นสุพิมพ์เป็นคนมานับไลค์ให้ก็น่ารักมากแล้วนะขอบคุณที่มานับให้นะ อาจจะตาลายสักนิดนึงเพราะว่าช่องนี้เม้นก็เยอะอยู่นะถ้าจะดีก็นับเม้นให้ด้วยก็ได้นะคะสุพิมพ์ไหวไหม